เจ-ปิ่น ลบโมเมนต์วันครบรอบแต่งงาน 22 ปี ก่อนจะมีชื่อถูกโยงข่าวลือคู่รักดาราดังยุค 90 ย่องเซ็นใบหย่า ต้องบอกเลยว่าคู่ของเจ เจตริน และปิ่น เก็จมณีถือเป็นอีกคู่ที่หวานมากๆ แม้จะแต่งงานกันมากว่า 20 ปี และมีลูก 3 คนแล้วก็ตาม และในวันครบรอบแต่งงาน ทุกวันที่ 27 มกราคมของทุกปี เจและปิ่นก็มักจะโพสต์ถึงกันอยู่เสมอ อย่างในปี 2566 นี้ เจได้โพสต์ภาพเก่าๆกับภรรยา และปิ่นเองก็ได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักเป็นรูปที่เดินจูงมือกัน และข้อความว่า 22 ปีที่แต่งงาน 28 ปีที่จีบกัน แต่ล่าสุดเมื่อย้อนกลับไปดูอีกครั้ง พบว่าโพสต์วันครบรอบแต่งงาน 22 ปี ที่เจและปิ่นได้โพสต์ก่อนหน้านั้น ได้หายไปจากหน้าอินสตาแกรมของทั้งคู่แล้ว ยิ่งเป็นการตอกย้ำข่าวลือขาเตียงหัก